วันนี้จะพาหายิงปลากันนะครับทุกคนไปกัน let's go
ว้าวเรียวโบโบ ยาวยาว ว้าว จัดไปครับผม
นี่
သူမဘလာတူလဲဘလာအတိ တေရမကနာဟွာ
ทุกคน ฮะ
တလို့ခွညာတနေပါ
วันนี้จะพาหายิงปลากันนะครับทุกคนไปกัน let's go โอเคทุกคนก่อนที่เราจะหาปลาทุกครั้งนะครับผมเราต้องเตรียมแว่นดำน้ำมาให้ดีนะครับผมอันนี้ก็คือแบบก่อนจะแบบดำน้ำได้อันนี้คือมันจะมีฝ้าขึ้นนะเราก็ต้องเอามาล้างกันก่อนครับผม เรามาล้างแว่นดำน้ำกันครับผมแล้วก็อันนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็คืออะไรนะเขาเรียกว่าที่ยิงปลานะครับผมอันนี้ก็ใช้จากซ่อมเลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราใช้ซ่อมนะครับผมมาดูว่าแบบที่ยิงปลาแบบซ่อมแบบนี้นะผมมันจะสามารถแบบอะไร
ปลา ปลาปลาอะไรนะที่มัน
ไม่ใช่
มันกินบนผิวน้ำอ่ะ
ปลากระป๋อง
โอ้ตาย
โอเคนี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลองล่าปลาด้วยซ่อมนี้นะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมยังไงก็ลุ้นให้ผมด้วยครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะยิงได้นี่ครับผมเห็นไหมตอนนี้คือแบบเรายังไม่ได้ล้างมันก็จะฝ้ามากในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับผม
เห็นครับ
นี่มันก็จะฝ้าอย่างนี้เลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มล้างกันก่อนครับผม โอ้ขึ้นฟองแล้วนะเนี่ยทุกคน อือหือ จัดไปเฮ้ย
သူမဘလာတူလဲဘလာ
กระเคลื่อนเนี่ย
ခွညာတော့ဘယ်ခွဘာညာရာတခိုင်ပတပြခွဘာဘောဘာညာပါမင်းလည်းခွညာပါလေတော့လဲတဖက်ကိုနေလောနေလဲတဖက်လာလဲနေတော့တလောဒီပပေကညာဒီတော့လဲညာဖိုးအဒီဖိုးတဲ့ကအားတော့မောညာမျိုးတဲ့ကအားတော့တလော ခွတနေပါနော်ဒီလဲနော်
อ๋อมี มี
အဒီတေရမကနာဟွာ
ฮะ
တလောခွညာတနေပါမင်းလည်းခွညာပါတော့လွတ်တဖက်ကိုနေ เลิกเกโคนี่มีมาเลิกเกพลาเลิกผาโดพลันตลอดปกป่าเดี๋ยวเลยปกมาอารกญาดีโพโพดีมอ
อ๋อวัดวัดต้าไว้เจนเนี่ย
เมตาตาเนี่ยตะไค
อ๋อ
ป่าอารกญาโพอันโยอเจอตัวนี่
อ๋อตอนนี้วัดวัดต้าเนี่ยเนาะ
ปตาญาใครมาวัดเอวะ
อ๋อเม
เปกาวเนาะ
อ๋อเมอ๋อไม่ใช่
เม
ไม่ใช่ก็อีกเลยท่อคือรุ่นนั่นเนาะ
แล้วมา ก็เพื่อรถตาปะคนเนี่ยเมออบาเดฮะเกดิอปฏิเจีย
อ๋อเนี่ย
อ๋อเนี่ยดีนี่วะ
อ๋ออ๋อมีทับเลยนะครับ
เมเมตาเบตา
นี่นี่นี่
พี่หามือตลอดเลยตัวอะไรเลยเรา
โอ้ทุกคนพี่ทหาร
โอ้ยอะไรวะ
กะเหรี่ยงนะครับผมพี่ทหารกะเหรี่ยงนะครับผมเขาบอกว่า
อุ้ย
แบบมาหาปลาที่นี่ตรงนี้ไม่ได้นะทุกคนพอดีจุดนี้เนี่ยเหมือนแบบเขาแบบอนุรักษ์ปลาไว้นะครับทุกคนแต่ว่าเขาแนะนำบอกว่าขึ้นไปยิงนู่นนะข้างบนนู่นนะมันจะมีมันจะมีเขตนะครับผมเขาบอกนะทุกคนเลือดที่ชุดรุ่นเนี่ยเนาะ
เออเลิกที่ชุดเนี่ยละมาเนี่ย
อ๋อรุ่นรุ่นเนี่ยเนาะ
นี่นี่
อ๋อ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนจุดนะครับผมเปลี่ยนจุดไปข้างบนนู้นนะครับผมเราจะไม่ดำหายิงปลาตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้คือแบบ น่าจะเป็นเขาอนุรักษ์ไว้นะเหมือนแบบผมเห็นแบบ ปลาขึ้นมาเยอะมากผมก็คิดว่าแบบยิงได้นะ โอเคเมย์ตับเลยเนาะ
นี่ตาเบตาเบ
เมย์เมย์เมย์ตับเลยครับ โอเคนะครับทุกคนคือแบบพี่ทหารเขาเออบอกว่าถ้าได้ปลาก็เอามาแบ่งด้วยแล้วก็ตรงจุดที่เราแบบไปจอดเรือไว้เมื่อกี้คือตรงจุดนั้นคือหาปลาไม่ได้นะดูเดี๋ยวเรามาอ่านเลย
หืม
อันนี้นะ
อ่านเป็นเปล่า
น่าจะเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับผมแต่ว่าผมก็อ่านไม่ออกนะครับผมน่ะมัน
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง
น่า น่าจะเป็นเขต
ว่าจะเอ๊ะคือว่าญาบา
หมายความว่า
คือเนี่ยมันนะป้านะ
โอเคนะครับทุกคนก็อันนี้ก็น่าจะเป็นป้ายที่แบบห้ามห้ามจับปลายิงปลาแบบ
เขตอภัยทาน
เขตอภัยทานหรือว่าเขตแบบอนุรักษ์นะผมแต่ว่าเกินฝั่งนี้มาเราสามารถหาได้หมดครับทุกคนฟรีครับผมนั่นแหละลุงเขาก็บอกว่าเออถ้าถ้าได้ยังไงก็เอามาแบ่งลุงบ้างนะมาเดี๋ยวเรามาลุยกันวันนี้เราจะได้ปลาหรือไม่อะไรยังไงนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันดูมาผมจะเอาซะไหวไหมเนี่ยไอตัวเนี้ย
ใช่ อนุรักษ์อนุรักษ์
โอ้โห
ไหวหรือเปล่านะทุกคนมาดู
เฮ้ยอย่าดูถูกนะไอเนี่ยมันได้
มาไอ้ไม้จิ้มฟันนี่นะ
ได้ปลาหลายโลแล้วนะไอตัวเนี้ย
เอาเหรอ
เออ
มาเฮ้ยทุกคน อุ้ยอุ้ย
อะไร
อันนี้น่าจะขอปลองนะครับผมทุกคน
ขอบปลอม
เยอะ ยาคือ ว้าด้วยโบเลยกูโบยกูโบ
มามา ได้ใจ ได้ปลามาแล้วครับ
โอ้ ยาคุยยาคุย ยาคุย เดี๋ยวเชื่อ ยาคุยวะ
ยาคุยอ่ะ
เออ
อ๋อ
ยาปอบ
ยาปอบ
ยา ว้า
ชิวๆบนก้อนหิน
โอ้เราบุดเจ๊ เราบุดตัวหาด้วยเราบุดพัดทอดจ้ะ โอ้ โอ้ โอ้ยู ไซส์สวยโอ้ไซส์นี่ไซส์ใหญ่แล้วยู ดูดิโอ้
เห็นแล้วนะ
โอเคทุกคนเราเจอปลากระทิตัวใหญ่แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยใหญ่มากแต่ก็ใหญ่
ไซโลไหมไซโล
ไม่ถือ
ไม่ถือเหรอ
หนึ่งขีด
อ่า
<laughs> ไปมาดูดิว่าอะไรอยู่วะ
มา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 
อันนั้นบ้านอะไม่โดน
ไม่โดนนะไม่โดน
ไม่มี
ไอ้ครับ
โดนโดนเรียบร้อยบาลี
เรียบร้อยครับ
โอ้ครับ โอ้โห
โอ้ยใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
โอ้
จัดไปครับผม
ไปยังครับ
ไปมาอีกแล้วครับทุกคน โอ้
โอ
นี่ป้ลากระทิงนะครับทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้คือเราก็หาปลากันได้สักพักแล้วนะผม
ชั่วโมงหนึ่ง
นี่ โอเค โอ้ จัดไป น่ากินกันนะทุกคนนี่นี่นี่แล้วก็นี่
อืม
มามามาเอาถุงมา โอ้โห นี่นะทุกคนโอ้ยดูนี่ดูนี่ เอ้ย โอ้ว้าว้
โอ
เอ้ยอุ้ยติดติด
โอ้ย
ติดกางเกงติดกางเกง เลยตอนนี้ก็ได้หลายตัวอยู่ทุกคน อุ้ยเฮ้ย อ่ะจัดไป โอ้โอ้
โอ้
อ่าฮะ
โอ
นี่นะทุกคนได้ทั้งปลาโหลดปลาหลาดปลากระทิง
้ ปลาลับ
ปลายี่สิบปลายี่สิบ
ปลายี่สดก็มี
อือหือ
โอ้
โอ้ทุกคน นี่
โอ้ my god
จัดไปหมอขนาดทุกคน
ไป เอาขันนัก
หมอขนาดจริงๆครับผม
โอ้
นี่นะอันนี้ก็คือปลาโหลดนะครับผม ที่เรายิงมาได้กันปลาโหลดมันก็จะมี ลักษณะแบบเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าปลาโหลดนะครับผมปลาโหลดหรือปลาหลัดนี่แหละนะครับผมที่เขาเรียกกันหรือว่าแบบบ้านเพื่อนๆเขาเรียกว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกนะครับผมถ้าอย่างเป็นแบบนี้นะครับผมลายแบบธรรมดาอย่างนี้ก็คือปลากระทิงนะครับทุกคนนี่นะปลากระทิงก็จะไม่ค่อยมี
นี่ นี่
ลายอะไรนะครับผมนี่แล้วก็ลักษณะท่าทางก็คล้ายๆกันมามาครับผม
ใส่ครับ
ใส่เข้าไปครับผม
ใส่
มา
ใส่
โอ้
โอ้หลายตัวนะเนี่ย
ใช่แล้วครับผม นี่
น่าจะโลสองโลก็ได้
โอ้
แค่นี้เหรอลูกพี่
นี่ หมดเกลี้ยงครับทุกคน
ลูกพี่
จัดไปครับผมอะไรครับ
ยังเหลือตัวครับ
ไหน
นี่ไง
ไม่มีแล้ว
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไหน
นี่ไง
อะไรอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มาถ่ายอะไร
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้นี่
มันตุ่งตุ่งนี่ว่าปลา
ตัวแบบ
อ๋อ
ตัวแบบสร้างผลิตภัณฑ์เลย
อ๋อสร้างผลิตภัณฑ์
นี่นี่ไม่ได้ตัวนี้นี่ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
นี่ทุกคนก็ได้มาถุงหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้
โอ้
โคตรเจ๋งอะครับผม
เจ๋ง
ว้าว โอ้ ทุกคนมันคือซากฟอสซิลอะไรผมไม่แน่ใจนะตอนนี้นะดูสิครับผม ดูฟันดูปากมันนะครับผมผมไม่แน่ใจแล้วว่ามันคือตัวอะไรดูปากทางข้างหน้ามันก็จะเป็น ลักษณะทรงประมาณนี้นะทุกคนนี่นะ ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรผมสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นหมูป่าก็ได้นะทุกคนนี่นะเพราะว่ามันมีเขี้ยวนะครับผมดู นี่นะ นี่นะเขี้ยว เขี้ยวหมูตอนนะครับผมผมว่านะดูเขี้ยวมันอยู่อย่างนี้เลยทุกคนนี่ ลักษณะท่าทางมันเป็นอย่างนี้นะผม โอ้แต่ว่ามันน่าจะนานแล้วนะเพราะว่าฟอสซิลมันขึ้นมาแล้วนะไอตัวสีเขียวๆอะไรพวกนี้นะ โอ้ ไม่รู้ว่าบอกว่ามันคืออะไรนะทุกคนนี่แหละ แต่ว่าเราเราแบบทิ้งมันไว้ที่เดิมนะครับผม ไปกันต่อครับผม โอ้ โอ้ยหลุดหลุดหลุดทุกคนหลุดหลุดเอ้ย หลุดนะทุกคนเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห จัดไปทุกคน โอ้ เต็มเต็มนะครับผมหัวเต็มเต็มครับผม จัดไป ปลาหลุดนะครับผมตอนนี้ปลาหลุดครับเอ้ย เอา มาทุกคน เอาถุงมา โอ้ หลุดไปทุกคนตัวนั้น ก็เสียดายแล้วครับผม โอเคทุกคนมาครับผมตอนนี้ผมว่าเราก็หาปลากันได้สักพักแล้วนะนี่ผมจะพามาดูนะครับทุกคนอันนี้คือกับดักนะอ่ะเดี๋ยวดูภาพมุมกว้างนะครับทุกคนดูร่องหินตรงนี้นะครับผม อันนี้คือจุดที่แบบเวลาน้ำขึ้นนะครับผมมันจะพอดีมากนะเวลาแบบปลาว่ายทวนน้ำขึ้นมานะครับผมแล้วก็มาตรงจุดกับดักนี้นะครับผมด้วยนะครับผมเราต้องเดินดีๆครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะมีกับดักนะครับผมนี่คือกับดักปลายักษ์นะครับทุกคน นี่ดูนี่นะครับผมนี่ตรงจุดนี้นะทุกคนเห็นไหม คือแบบยังมีร่องรอยแล้วนะครับผมนี่คือแบบเวลาเขาดักนะครับผมเราก็สามารถดึงขึ้นได้อย่างนี้นะทุกคนดูครับผมดูข้างล่างนะนี่ผมจะดึงอย่างนี้เลย เอ้ย โอ้ค่อนข้างที่จะหนัก เออ ขี้เกียจแล้วครับผม หนักชิบหายครับทุกคนอันนี้นะครับผมในป่าในเขานะครับผมก็จะมีจุดที่แบบอันนี้เขาน่าจะเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าแบบเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรต่างๆนะผมนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เท่าที่สังเกตนะครับผมก็จะมีขนไก่นะครับทุกคนแต่ว่าพิธีนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมว่าเขาเรียกว่าพิธีอะไรนะครับผมแต่ว่าเหมือนแบบ นั่นแหละครับผมให้แบบเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรอย่างนี้นะผมอ่ะนี่เราเห็นอีกแล้วนะครับทุกคนกับดักเก่านะครับทุกคน ผมคิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะ มันน่าจะพังแล้วครับทุกคนมันแบบไม่ลงมาแล้วนะผมดู อันนี้กับดักปลายักษ์นะทุกคนมาดูข้างล่างนี่นะนี่มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็ประมาณนี้เลย แล้วก็มีตามแนวริมน้ำอย่างนี้นะทุกคนนี่ มีเรื่อยๆเลย โอ้มาทุกคน อือหือนี่นะผมปลาที่เราได้ครับผมโอ้โหแต่ละบ้องแต่ละตัวนะผมมีทั้งปลาโหลดปลากระทิงปลาแคะไซส์เล็กนะครับผม
ไซมินิ
นี่ปลานี้ด้วยครับผมเรียกไม่ถูกครับผม
ปลาขาว
ปลาขาวนี่แหละครับผมโอ้ก็พอกินเลยนะทุกคนโอเคจัดไปเดี๋ยวเราใส่ถุงกันก่อนครับผมโอ้มีตัวนี้ด้วย แค่ที่เนาะ
เอเม
เนี่ยแค่ไม้น่ะตอนเนาะ
เม
เออดับเรือแล้วเนาะ
เอเมตาตับอยู่หรอ
นี่โอเคทุกคน ปลานี้นะผมเดี๋ยวเราก็จะเอาแบ่งให้แบบพี่ทหารนะส่วนนี้เราก็เอากลับไปทำอาหารกินกันนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะวันนี้คือแบบก็ได้ทั้งหาปลาทั้งได้แบบเจอแบบพี่ๆทหารมาแจ้งนะครับผมมาแจ้งแบบเออน่ารักกันนะผมแบบบอกว่าเออเขตนี้คือแบบเขาอนุรักษ์ปลาไว้นะแบบ ถ้าหาปลาก็ด้านบนหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนหรือว่าแบบโซนที่แบบเขาแบบไม่กั้นไว้อะไรนะนั่นแหละครับผมวันนี้เราก็ได้ปลามาแบ่งพี่เขาด้วยนะครับผมแล้วก็เราก็ได้เอากินด้วยนะครับผมนั่นแหละนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้โหผมขอแบบดูแบบปืนนี่นะผมปืนแบบพี่ทหารกะเหรี่ยงนะผมก็เลยที่กว่ากลูนอตเจนว่า โอ้โห ทุกคน อือหือว่ากอยจะหล่อกลูใครดิ
Ya ya. O M สิบชอบ
แม่ เอ็ม ซิก Shock
ชอบ
อ๋อ เอ็ม ซิก Shock นะครับทุกคนโอ้โหนี่นะผมรวมๆพี่เขาก็มีรองเท้ามีอะไรนะครับผมโอ้โหแค่นั้นเราที่ทับเรือนะ
เอ้ย W W
นี่ทับเรือโอ้ สุดยอดมากครับทุกคนโอ้ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็เราก็ได้หาปลาได้เจอได้อะไรต่างๆนะผม นั่นแหละโอเคก็เอาว่าเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเดี๋ยวเราก็กลับไปทำอาหารกินกันนะครับผมปลาที่เราได้จัดไป โอ้ทุกคนเขาให้อาหารปลาด้วยนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยสามใช่ เออเออ
โอ้
เออ
โอ้ทุกคนมีปลาด้วย
โอ้บ้าบ้า
ก็ว่าอยู่ทุกคนว่าแบบเออเหมือนแบบโซนนี้แบบมีปลาเยอะจัง